เรือป่าแล้วอ่ะ โอ้ยเฮียนี่กดอย่างเร็วเลย
พี่จะทับผมก็ได้นะ เป็นอะไรหรือพี่จะบ่น เฮ้ย
พี่ยอด
หล่อหลอนเนี่ย
เล่นเลยดี
เอาบัมเนี่ย บัมอะ บาลาดัมบัมบัม
เอาบัมบาละ
บัมบัมบัมบีบัม
หรือว่านี่
ตัวบนแม่หนุกๆบ้างไหม
บีบัม
ไอ้รัตนาก็ได้นะพี่ถ้าอยากเล่นนะเพราะผมก็อยากลองอยู่เหมือนกันว่าถ้าพี่อมตะให้ผมมันจะโกงขนาดไหน
อ่ะ
อ๋อแหรัตนาเป็นอะไรรุนต่อเป็นแมวเหรอ
แล้วก็ได้พี่
อยากได้ยาฆ่าเวทจังอะ
แพงๆอ่ะ
แบงเหรออ่ะ อะดี
ไอ้ เออ เนี่ยตามปะอันเตีย
<laughs> แกงแพงเวทดิไกลๆโคตรแรงเลยนะแบบอู้ฮ่าฮ่า
เอาไว้ทีหลังดีกว่า
ยังอ่ะยังไม่เล่นอ่ะ
มันไม่น่า work นะเพื่อน
เวิร์ก
work อ่ะช่วงไหนวะ
มันคือคาทัดอ่ะเพื่อนมันคือคาทัดอ่ะพี่เลือกได้เลย
เออแล้วก็ใช้ไปทำเพี้ยได้บ้างเหรอเพื่อนนอกจากอันตีอะ
มันก็มีดีแค่อันตีไงน้องชาย
แต่มัน
นั่นแหละแล้วก็แค่นั้นแหละพี่ชาย
อันติมันมีแบบ อันติมันโกงมากเลยนะเขาบอกพี่โยไงพี่โยเขาแบบให้มาตีกันเองใช่ไหมแล้วมันก็อันติวัวฮ่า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 แบบไปลาดอ่ะ
มันคือการคอมโบกัน
นั่นแหละ
ว้าวว้าว
ว้า
ฮันแน่ชอบเลือกเครื่องหรือเปล่า
ว่าเอเอว่าเอเอเอว่าเอเอ
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแอร์ท็อกมันจะกูกดขี่ไป
กดขี่ข่มเหง ขืนใจกระทำชำเรา เออทั้งจำทั้งปรับ
ไอ้ตานี้เราใช้ปืนสี่คนเลยนะเนี่ย
โอ้ทุกคนมีปืนใช่ไหม อย่าเข้ามานะกูมีปืน
เว้น อัตรา กูมีปืนแล้วกูไม่กลัวที่ยิงตัวเองด้วย
อย่าเข้ามานะกูมีปืนแล้วกูไม่ลังเลที่
โอ
เอา
้
ยิงด้วย
เลยพี่ ไว้ไว้ไว้
first blood first blood first blood
ถอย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 คมแล้วพี่แฟดเลยแฟดเลยน้องน้องแฟดเลย
ไม่มีไม่มีผมเป็นทิ้งไปแล้วแต่คุ้มนะผมได้คนบาท
first blood แฟนสามคนเลยเหรอ
อ๋อ
โอ้ยอย่ามีดปาดผมนะครับคุณแอร์ท็อก
ตายเลดบัฟ
ไม่
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
จริงจังปะเนี่ย
ข้อหนึ่ง
ฮิวป่ะน่าจะฮิวป่ะทางนั้นอ่ะ
มันไม่ตาย
ไม่มีขึ้นฮิวนะ
มันเอามันหลบวิชั่นแล้วฮิวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้มันสุดยอดจริง
เอาตาย
โอ้โห
ย้ำอ่ะกูย้ำจนกว่าจะได้อ่ะ
โอ้เนี่ยตายจริงอ่ะเนี่ยตอนนี้แต่ตายเนี่ย
อย่าอย่ามันตีผมพี่
พี่พยายามอยู่
ได้ได้ได้ผมมีตีโซโล
กูยังไม่ส่องเลยแบบพวกมึงบวกกันเหมือนส่องแล้ววะ
สวยด้วย ให้มันมาให้มันมาให้มันมามันแหลมมันห้าวมันห้าว
อย่าพี่มีที่สองที่มี skill สองอยู่
ดู
มันแฟดแล้วมันแฟดแล้วผมมีตีสโล
สวย โอ้ย วิ่งกลับบ้านเถอะกูขอร้อง
อ้าวเหรอ
เออซิ่งดูผู้ชายด้วย
ไม่ดูมันแหละดูมันเองนะไม่ได้ดูกู
เนี่ย ดูของกูที่ออกมานี่ไม่ได้เอาไม่ได้ฟาร์มเลยอ่ะ
อยากวิ่งเร็วหรืออยากได้โล่
ฮะ
หรือว่าจับมัน
แล้วแต่พี่อ่ะ
เอาโล่ดีกว่านะเผื่อกันไว้ ต้องวิ่งหรอก
ผมขอฟาร์มคีนะพี่ขอร้องขอร้อง
อะไรบอกตัวเองเมื่อกี้
ไม่น่า
บอกป่าพี่บอกป่า
โอ
อ๋ออ๋อ้
เย่
เพราะว่าผมออกอันนี้มาผมไปฟาร์มคีไม่ได้6ตัวเอง
มีซัดกันชิบหายไว้วอดเลยเหมือนเรียกเกมครึ่งชั่วโมงสุดท้ายไอ้สัส
นี่เหมือนเกมแข่ง
ตั้งแต่ตอนเนี้ยตั้งแต่นี่แล้ว
รอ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  รอรอรอ
พี่ไม่ฟาร์มแล้วพี่เอาเลนเสร็จปุ๊บพี่ วิ่งแล้วอ่ะ
เอาเลยน้อง
เอาละอ่ะเอาละซัดกันละ
อืม
ซัดหน้ากันแล้ว
ถอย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 
ไป
นี่แหละถ้าเล่นตัวนี้มันต้อง step อย่างนี้มันต้องรีบเดินเกมเร็วถ้าฟาร์มสู้มันสู้ไม่ได้
อ๋อดีใจ บอกเอ๊ะเอ๊ะว่าป่าเอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย
วากาวากาเอเอ
อุ้ยเหมือนเจ็บอ่ะ
อู้เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
อ่ะเห็นปะ
3 2 1
พี่โรวิ่งมาพี่
ยังรอดอยู่ต้อง
รอดน้องน้องต้องรอด
รอดเลยรอด รอด
ไม่ตายวะ
<laughs> มันมีคนแช่งอะ
เสียงแจ่มมาเลยนะเสียงแจ่มมาเลย
ไม่รู้
เสียงแจ่มมาเลยนะ
ผมพูดไปงั้นแหละ ใครไปแช่งเพื่อนบ้างหรือเปล่าเมีย
ทำไมเสียน้อยอย่างเลยอะกัน
จริงนะมึงพูดอย่างเงี้ยเปิดปากกูเล่นตบปากเลยนะ
มัน
เอาเลยน้องชาย
ไม่พี่แต่ถ้าสมมติผมรีบฆ่าได้ก่อนเมื่อกี้พี่ก็จะรอดพี่ ผมได้เป็นไม่พอ
ช่วยพี่ด้วยน้อง
พันปืน ผมพยายามช่วยอยู่
ถอยเถอะ
อุ้ย
มันจะตายแทนนั่นน่ะมันตายจะเด้งก่อน
ชิบหายแล้วน้องเอ้ย
นั่นแหละ ถ้ามันตายเราจะเด้งต่อ
เองสู้
ฟังอะไรเหี้ยแต่แบบ
โอ้โห
อุ้ย
ฟังสิอีผี
ปากหวานแล้วเนี่ยปากหวานแบบอัจฉริยะ
จริงนะพี่ <laughs> หน้าก็ผีจริงนะ
เล่นเล่นหมดเขาก็ทะเลาะกับตัวเอง แต่มันไม่อยู่น้องน้องก็แก้หวัดให้พี่หน่อย
ได้พี่ชายผมกลัวไม่จะอยู่ในนี้อะดิ
อันนี้ สวยเต้ง
มึงเปิดแมปให้กูดิ เอ้ยคาตา
ฮึบ ติ้งคาตามมาว่ะ
กลัวพี่
อ๋อ
เอ้ยอยากให้แก๊งแพงไปสมัครกยศอ่ะกู้เงินหน่อยได้ไหมอ่ะ แค่นิดหน่อยจะได้ของอ่ะ โอ้ยเฮ้ยไม่อะไรมันเข้าไปอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้ดิน้อง
เราล้อมหาสนุกนะพี่
กงล้อมาแล้วหนู กงล้อมาหาเธอไง
โอ้ไม่ได้อีคลิปแล้วเหรอฮะ
ยังได้ไอ้คลิปอะแต่ว่า
มาพี่
เฮ้ยเออไอ้ที่นี่มา เฮ้ยมึงดูดเลือดแกขนาดนั้นน่ะ กูตัดนิ้วแล้วฟันกันแล้วมึงไม่ตายวะ
แค่ก้าตัวมันดูดเลือดทั้งตัวอะถ้ามึงตัดเลือดมันได้100%แปลว่ามันไม่มีที่อะไรแล้วไอ้ทอกอะ
เฮ้ยอย่ากลัวมาตัวใส่กู
ทำไมอาจจะไม่กงล้อธรรมดาบ้างมาทั้งตัว
ไอ้ไม่ตาย ไม่น่าตายแล้วแหละ ช่วยตัดฮิว
อายาหนูละ
สวยแล้ว <laughs> โคตรมั่วเลยหยอดเมื่อกี้ เอามันพี่
เขารักมึงมากเลยอะกัน
มันน้อง
เอาอะไรพี่ชายอุ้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 ยเกินปุยมุ้ย
อุ้ย เอ้ยแรงอ่ะกันส้ม
อย่าปล่อยทิ้ง
สู้ๆครับพี่ชายเป็นกำลังใจ
อย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียว
อีก3 วิ
อ้าวกูตัดฮิวให้อุ้ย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 
ตู้สามสี่
ตาย
ไม่ได้เก่งไอ้ควาย
<laughs>
อันนี้
เฮ้ย เฮ้ยแปดทำไมอะ
เฮ้ย
โซโล โซโลโซโลโซโลยิงยิง
มีเพิ่มเกาะนะ
ไม่ตายอีกนิดเดียวโอ้โห
แต่วันนี้แหละไม้เธอของกูป้อมแตกแน่
มังกรเลยมังกรเลย
ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้ เก่งกูไม่เก่งหรอก
ผู้ในฝากผู้ในฝากผู้ในโอ้ย
เอทอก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  ไม่รู้ครับ
โอ
กำลังไปน้อง้
อันตรายเลยเพื่อนแต่ถามไม่โดนนะเพื่อน
เดินมาเดินมาหาพี่เดินมาหาพี่ เดินมาทางนี้
พี่ไหน
เดินมาทางนี้
อยู่นี่เหรอ
เดินมา
พี่อะไรพี่บอกอ่ะพี่ หลอกผม
มีทันเมลนะพี่
เล่น ช่วย
จิ้ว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  จะ
นะพี่โอ้โอ้ เอาเอาเอา
พี่ช่วยอยู่น้อง
เออ เออ
ดีไป
ให้ยาละให้ยาละให้ยาละ
โอเคโอเคจูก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 ไอ้ถังถังกันเอ้ย
ก็ยัง ไม่ได้เก่งมึงอ่ะ
อื้อหือ ปากแซบจัด ไม่ได้เก่ง
มึงก็มาติกูไปทำอะไรอะเพื่อน
ได้ตีพี่ไกลขึ้นเปล่า
มึงเป็นตัวตีใกล้นะ
เออแบบเหวี่ยงโต้ไงแบบเอนโซพี่เคยได้พี่ป่ะ
โอ้โห โอ้พี่
มาฮีโร่มาฮีโร่วามาละ โอ้โอ้โอ้ฮีโร่
ถึงเวลาฮีโร่
ฮีโร่ ฮีโร่ใช้ปืนสู้มาดิมาดิฮีโร่มาแล้ว
ตามมาน้อง
เฮ้ยกินส้มเร็วไป เออ
ไอสัตว์เอไม่ตายอีกตายด้วย เฮ้ยเอทองเนียน
เออ
เอทองเนียน
เฮ้ยเนียนเนียนเนียนมันผมยอมไม่ได้ มันใครมันคิดว่าเก่งคิดว่าเกิดมันเฟี้ยวมากวะ
เฮ้ยช่วยด้ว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 ย
กำลังไปพี่ผมกำลังไปผมช่วยผมกำลังช่วย
ช่วยด้วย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 อติล็อกอติล็อก โอ้โหไอสัตว์มึงแค้นกูมากมั้ง เดินกันมาสองตัว
เหลือตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหยัดทุกอย่าง แค้นจัดแสดงว่าแค้นจัด
ไหนเราจัดการเองจัดการเอง
นี่น้องโชว์ไปเนาะ
เฮ้ย อะไรอะการ
ว้า
การ
ว้า ว้า ตัวครับตัวครับพี่ตัวครับพี่ไม่ได้
ตายแล้วล่ะตายแล้วล่ะ
ไอ้เกี้ยอะไรอะเพื่อนมึงช้าไปเยอะเลยอะ
เก่ง เออ เออมันพอดีมึงเพิ่งหัดไง
หัดไม่ควรใช้ท่าแล้วเลยทางนั้นอะ
อยากใช้ไงอยากรอเขาแล้วรอวิชา
ลองวิชา
เมื่อกี้จะ
อันตีดิ
โอ้แมน
นี่มันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เวอร์ว่ะ ตัวโคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่กับตัวไอ้สัตว์
ปานทำไมไอ้ถอกเลือดเต็มอะ
กูจะรู้ไหมเล่า
ฮิวอะ แต่ฮิวเล็กเหรอแต่ฮิวใหญ่ไปเลย
เอ้ยก็กำลังออกใหญ่เลยแหละ
ถอยเลยพี่
แต่งบประมาณมีอยู่แค่นี้
คุณต้องการแบบไหนล่ะครับเอาแบบแพงแพงที่สุด
พาตาก็ไหวแล้วเอ้ย
เฮ้ย
เอาไปเล่นเออไปเล่นไหวนะ
ไปกันไปกันไปกันไป
เออ
เฮ้
เรียบร้อยไหวแล้วแหละไอ้เหี้ยแรงอ่ะปัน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 
ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นว่าคาตาที่ไม่ได้ออกดีวาสเลเดอร์แล้วออกเป็นเพศแล้ว
ปัน เหรอทำไมไม่ออกดีวายวะก็เก่งอยู่นะ
แล้ว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าเป็นดีวาของค่ายของไม่ได้หรอก
พี่แม่มึง
อ๋อครับ กำลังไปพี่
แม่ผมยังอยู่พี่
เฮ้ยพี่โยอย่างถึกเลยใส่ละต่อยธรรมดาไม่เข้าอ้วก
เออโอ้ พี่ก็ถึกมาก
ทำดีแล้วพี่
พอเขาพูดว่าพี่โยถึงมาแล้วเขาก็โดนกระทุ้งท้องเป็นรูเป็นแบบ เดินนัดเลย
จากคิวอิ่ม
ขาคิวเอง
มังกรมา เอ้ากูเดินผ่านเดี๋ยว
คุณนะ ผ่านฟอร์จูน
นี่ป่ามาอยู่บนป่ามาอยู่บนเอาได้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 
โอ้ โอเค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 
นี่ผมเปิดวิชั่นแล้วผมเก่งนะ
อะไรแล้วเมื่อกี้มันทำอะไรมึงทำอะไรจูน
โอ้ไม่ ห้าวห้าวไอ้สัตว์ อดีโซโล่ไหมน้อง
อีเซนหน้าของพาอีเซนหน้าของพาเพื่อนวิ่งแบบ ไวแบบ300%
โอ้ถังแม่ง200
<laughs>
ใครอะ
เขาติ๊กอะไรอ่ะมันมีคนอยู่เหรอ
แอททอก แอททอกอยู่
โอเค ถอยก่อนอยากกลับบ้านเอาของนะ
ก็เรื่องของไอ้ถอง
ขอออกของได้ปะ
ผมไปเคลียร์คลิปล่างกัน นี่คาตาทำไมวิ่งเร็วจังอะ
เอาไอ้เชี่ยเนี่ย
พี่กำลังไปน้องชาย พี่กำลังวิ่งไป
เอ้ยป้อมล่างได้นะป้อมล่างได้เนาะ
เอาเร็วเลยทันทันทัน้
โอ เอ้ย โอ้ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยโลกู
เอา ฮัลโหลเอ้ย
เฮ้ยบนบน
แอททอกแอททอก การเทเลไปเลยน้องชีพนะไม่เอาป้อม
การน้อง การน้องน้องคือความหวังของทีม
เฮ้ยไปความหวังมันลิบหลี่แล้วตอนนี้
ความหวัง
เอาไง
เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวผมสองคนดันบ้านแล้วกัน
ดันเลยดันดันเลย
ดันสู้ไป
วัยรุ่นเวเลนาซอง กูวิ่งกูวิ่ง
โอ้ดูโล่ผมดิพี่
เฮ้ยมันกำลังวาร์ปกำลังวาร์ป
ควายโง่ไอ้เหี้ยแต่วันเลยโง่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ตีแรงมาก ไม่ได้เก่งใช่ไหมพี่มันไม่ได้เก่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เมื่อไหร่ตัวใหม่จะมาอยากเล่นดู
อะไรมึงเดี๋ยวบุดับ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 
อยากจะหนึ่งหนึ่งกับป้อมเหมือนเป็นตัวที่ป่าเอาเจกแล้วก็ใส่เอาป้อมเลยกูชอบเลยสายกูเลย
พี่กำลังไปช่วยน้อง ถือไว้โอ้โหถอยถอยพี่ปล่อยปล่อยปล่อยตายเลย
เฮ้ยปล่อยตายเลยเหรอ เฮ้ยเซนหน้าจะตายแล้ว
พี่ปล่อยตายเลยเหรอทำไมพี่คนใจร้ายขนาดเนี้ย
โอเคโอเคน้องเดี๋ยวพวกพี่แก้แค้นให้
ปล่อยตาย ปล่อยตาย
เอาเลยพี่
วิ่งไปหนูผี
เอาเลยพี่แอสโอ้
สวย
กูแอสที่โมหายแล้วอ่ะ
การโอ้โหมึง <laughs> ต้องทุกอย่างเลย
เอานี้ก่อน ต้องเอาไอ้แค่นี้ก่อน พี่
ไหนไหนตัวไหน
มันอยู่แถวนี้
อะไร
เอ้ยมันว้ากลับบ้านแล้วเหรอมันว้ากลับบ้านแล้วพี่
ใคร หลอนไปด้วยเลย
<laughs> มารอมังกรมา
ไป
จะฟูวันนี้ในไม่ช้า
เนี่ย
อ๋อตีในตีในแล้วจังหวะนี้ โอ้
โอ้ย
โอ้
หยุดไฟก็ไม่อยู่
แบบ timing พอดีมากเลย
กากอ่ะปืนแม่งกากมากตอนเนี้ย
คาตาเก็บหมด คาตากู
น่าจะได้ตัว
ไหน
หมุนหมุน
หนึ่งเอ้ยโอ
เฮ้ยเฮ้ย
สวยหมด้เลย
ไม่พอ
เฮ้ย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 
perfect
แล้วยายอ่ะ
บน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 เอาไหมพี่
ยายกินยัง ยายอ่ะ
พี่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 
ยายกินยัง อ๋อ ไปเลยหนูผี
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอามันให้ตายมันให้ตาย สวยจบเลยพี่ น้องสู้เขา
กูตี
ด้วย
เราจะ
มึงดูด
อำนาจแห่งยาย
ตาย
กูตีมึงไม่ได้กูดูดเลือดมึงไม่ได้ใช่ไหมกูก็ตีคีดเด้งเลือดแทนดิ
เอา carry เออเลยอะ
อีจูน อีจูนอีดอกทองนี้
ไม่ได้ออฟนั่นน่ะยังอยู่
พอแล้วพี่พักก่อน ปวดหำแล้ว
โอเคผมก็เหมือนกัน
โอ้โอ้อะไรผมเล่นแค่ตาเดียวอ่ะ
มึงตื่นสายการจะตบเลย
พี่ใช้อะไรเล่น